สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 9 กับ 2 0 กับ 3 เราจับ 3 กับ 2 ให้เด้อ 30 32 33 36 39 อย่าลืมมันมีเบิ้ลนะ 20 23 26 29 926 นี่ 926 369 360 หรือจะ039 ก็ได้ 033 เนาะ 623 งวดนี้เราจับล็อกนี้ให้เด้อ คราวที่แล้วเราจับล็อกนี้ให้มันก็เข้า 9339 เนาะ งวดก่อนมันเข้า 42 ล็อกแรก วันนี้มันต้องมา 9 กับ 2 926 หรือจะ369 936 จับคู่ลุ้นก็ได้นะ 9229 9339 0220 0330 หรือจะ362 624 ถ้าทางตรงนี้ก็คือ 033 142 360 926 251 เนาะ แต่เราจับล็อกนี้ให้เด้อนี่ 3663 6996 6226 6006 เด้อ 360 362 360 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืม 623 เด้อ 362 นี่ 362 623 นี่มันมาเยอะ